ทุกวันนี้เครียดมากนะอยากคลายเครียดไหม
เครียดมาก อยาก
เดี๋ยวพี่จะพาเล่นสนุกสนุกแล้วหนูรู้ไหมว่า ปลาอะไร ตายเป็นคู่
ปลาอะไรตายเป็นคู่
อะ
ปลาอะไรตาย
ตอบได้ไหมรีบรีบเร็วติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ปลาสองตัว
แต่ ไม่ถูก
ถูกยังไงต่อกับปลาตายเป็นคู่
แต่ยอมไปไม่ใช่ปลาผัวเมียที่ไหนจะยอมตายเป็นคู่
ยอมก็ยอมจ้ะ
<laughs> ปลาท่องโก
นู่นกระเตียติด
ลงกระทะทองแดง <laughs> เก่งจังเลยเก่งจังเลย
อีจะพี่อาที
อ้าวแล้วอะไรปลาอะไรมองไม่เห็นนะ
ปลาอะไรมองไม่เห็นปลาตาบอด
จะเฮี้ยนใหญ่ อีจะกล้าโตเคยถูกที่ไหนปลาตาบอดไม่ใช่ปลาใส่แว่นตาไปขายลอตเตอรี่ที่ไหน
แม่นแม่น
ปลาตาบอดที่ไหนมองเห็น
เออไม่หน่อย
ปลาตาบอดมองเห็นมันก็ไม่ใช่สิ
ไม่ปลาไปนู่น
เนาะปลาตัวตีเถอะ
<laughs> ก็อยากชนะไง
โอเคโอเค
แล้วปลาอะไรปากแหลมแหลม
ปลาอะไรปากแหลมๆปลาสเด็
ปลาอะไรปากแหลมแหลม
เหม็นปลามวยปะน้อยอย่างนั้นแต่วิเตรา
ปลาสเดยปลาสเดยปลาสเดย
ยังไงก็ถูกข้อนี้ปลาหลด
เฮ้ยหลดอีน่าแหลมปลาหลดคือตัวเล็กปลาหลด
ไรฉลุยไง
ไอ้ชลูนไม่เรียกมันไม่
ปากมันแหลมไหม
ยอมยัง เร็วอยากตอบ
เดติเตอย่าเท่านี้อายอมเต้จ้ะ
อยาก ปลาท
แหลมจะหนักนะมือจ้ะ
ู เราก็ต้องชนะจนได้เราเป็นพี่น้อง
ยอมก็ยอมอ่ะยอม ได้ติดเนาะ
ปลาอะไรปีนต้นไม้ได้
ปลาอะไรปีนต้นไม้ได้
ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักปลาอะไรปีนต้นไม้ได้
ปลาตีน
ตีนอะไรหนักเท
อ่ะก็ปลาตีนเนี่ยเนาะ
ทำไมตีนต้องหันหน้ามาหาเราอะ
นี่แหละ ถูกยังไงก็ถูกยังไงก็ถูก
ไม่ถูก
ถูกปลาตีนนี่ถูกแล้ว
ไม่ ยอมยัง
อ่ะยอมก็ยอม
ปรากฏว่าเป็นลิง
อีไอ้เนย
ไอเรื่องฉลาดเกมโกงเอาไว้ให้โอนะเจ้าใหญ่เถอะไอ้มันเกิดเต้นนางเอกเจ้าเกิดแต่นางโกงบานโอเพรต้องเรื่อง
จับนางเอกนางเอกนี่เหนื่อยมากเลยนะคะ
แล้วปลาอะไรหัวแตก
ปลาอะไรหัวแตก
เต้นเต้น
ปลาอะไรวะ
เต้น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 ปลาอะไรหัวแตก
ปลาหัวมึงไงแตก ถูกไหม กระโดดโกง กระโดดโกงกลัดเต้าเอง
ทั้งรักและทั้งเกลียด ฝังแนบใน หัวใจ สุดช้า
สเดเจเนาะ อันนัดมันนี่เป็นเมียประเดเตอ
อันนี้คือ อย่าว่าเจ้าใหญ่ทะลึ่งเลยแค่จังไรเฉยๆคือ50 ปีมาแล้วไม่มี
อันนี้กี่เฮาโอ้ยอันนี้กี่เฮาโอ้ย
ผู้ชาย เจ
เตเวียซัดนะเวียซัด
โอ้ไม่ตกถึงท้องนานแล้วนะ
เธอเธอเธอไอ้กับเธอเธอ
อันนี้เป็นอาหารที่ระบายง่ายนะคะ <laughs> กินตรงนี้อี้ตรงไหน
ยลิซ่า
อุ้ยไพร โอ้มือนี่กิเชียอาริสมือกิเชียอาริสวิธีการกินกล้วยที่ถูกวิธีนะคะทุกคน เราต้องก่อนกินเราต้องเลียก่อนนะคะ
อร่อย ทำคือเนาะเหมือนเคยยังไงไม่รู้ ไอ้ทาบอลิตเลยเฮ้ยปะ
เนี่ย เนี่ย
โอ้โอ้ทำไมบะทำไมบะ
เด็กจังเต้
สมพอแต่หน้าตาดีสามีไม่แยแส
พ่อจับไปได้เลย
ว่าแต่กี้รถจอไหล
บ้านประมาณนี้โตอันลิงเดี๋ยวย้อนลุยย้อนดอทม มายางก็ได้บางพัดลมกี ก็เอา มายางก็ดอกสังกอด ดอกตั้งมันโรด
นี่เลยน้ำหวาน
เชื่อไหมว่าทุกคนเชื่อไหม คือถ้าใครเห็นเราอะแบบว่ายังสวยหน้าตาดีอะไรเนี่ยเรียกเราแม่เราอะไรเราไม่ค่อยชอบหรอกคนเรียกเราแม่
อืม
เรียกยาย
รู้ไหมทำไมถ้าเรียกแม่โดนกินนมแน่นอน <laughs> เพราะว่าคนกินนมเรามันต้องเป็นลูกเราถูกไหมเพราะฉะนั้นอย่าเรียกไอ้เจ้ายายว่าแม่นะ
ใช่ เออ
ให้เรียกยาย
<laughs>
และปลอดภัยด้วยสมมติใครจะมาฆาตกรรมอะไรเราเนาะก็บอกว่ายิงมันกลางหัวนมเลยมันจะได้โดนหัวใจเพราะสุดท้ายมันยิงโดนตรงนี้ครับเพราะหัวนมเราอยู่ที่นี่ที่เอว